ขอทราบชื่อด้วยนะครับ
ชื่อนางสาวรัศถิศรีสังงามค่ะ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้า จะกำจัดกิเลสใช่ไหมคะ เราก็ต้องรู้จักกิเลสก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับในเด็กแรกเกิดเด็กทารกอะค่ะ ที่ไม่มีความปรุงแต่งทางด้านอารมณ์ ไม่มีความอยาก ไม่มีความต้องการ ไม่มีกาม อย่างนี้จะเรียกว่าไม่มีกิเลสได้ไหมคะ
ทุกคำต้องเข้าใจนะคะ กามคืออะไร
ถ้า พูดถึงกามนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้รวมถึงในเรื่องทางเพศอย่างเดียวนะคะ
นี่เราคิดเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ทั้งหมดหรือว่าศึกษามาแล้วฟังมาแล้ว
คิดคิดเองค่ะ
ค่ะ
ก็หมายถึงความต้องการของมนุษย์นะคะ ความต้องการที่จะมันมาสนองตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ในความเข้าใจค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ต้องการอะไรบ้างคะ
ก็อยากถามว่าอย่างเด็กทารกที่เขาไม่
ยังค่ะ ยังไม่พูดถึงเด็กทารก นะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ วันนี้ต้องการอะไรบ้าง วันนี้ตั้งแต่เช้ามาต้องการอะไรบ้างคะ
ก็ มาศึกษาหาความรู้ค่ะ ในแง่มุมที่บางทีในห้องเรียนอาจจะไม่ได้เรียนลึกถึงขนาดนี้ค่ะ ใน แง่มุมใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องธรรมะค่ะ
ค่ะ วันนี้ เห็นหรือเปล่า
เห็นค่ะ
ต้องการเห็นไหม
ต้องการค่ะ
ค่ะ และต้องการสิ่งที่ปรากฏให้เห็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แปลว่าความต้องการเนี่ยมาก ทางตา ก็ต้องการทั้งเห็นและสิ่งที่ปรากฏให้หูให้เห็นนะคะ นอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ
ก็ ต้องการฟังต้องการรู้
ค่ะต้องการฟัง ต้องการได้ยินนะคะ ต้องการเสียง ชอบเสียงอะไรคะ
ก็ ชอบเสียงที่ไพเราะฟังลื่นหูค่ะ
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือทั้งวันของเราเนี่ย ไม่ว่ามีอะไรก็ติดข้องในสิ่งนั้น มีตาก็ต้องติดข้องในสิ่งที่ปรากฏให้เห็น มีหูได้ยินเสียงก็ติดข้องในเสียง แล้วเด็กเกิดใหม่มีตาไหม
มีค่ะ
และเขาไม่มีความติดข้องอะไรเหรอคะ
ถ้าเกิดว่า พูดในมุมของคนที่โตแล้วใช่ไหมคะ
เด็กนะคะ เด็กค่ะ มีตาไหม
ค่ะ มีค่ะ
และเด็กรู้ไหมว่าตาเป็นธรรมะ
ไม่รู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กกับผู้ใหญ่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ก็เด็กก็มีตาก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ผู้ใหญ่ก็มีตาก็ไม่รู้ว่าตาเป็นธรรมะ ไม่เหมือนกันเหรอคะ
ก็ อย่างผู้ใหญ่อะค่ะ ยังสามารถศึกษาหาความรู้แล้วก็อย่างถ้าเกิดว่าได้ฟังอย่างวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็มีความรู้เพิ่มเติมว่าอย่างเรารู้ว่าตาอย่างเรารู้ว่าเห็นดอกไม้เนี่ยดอกไม้ตัวดอกไม้ตรงเนี้ยก็เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่เห็นเป็นเห็นใช่ไหมคะแต่ว่าเด็กเนี่ยต่อให้เราไปพูดยังไงบอกยังไงเขาก็ยังไม่รู้ยังไม่สามารถคิดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใหญ่ต่อให้บอกยังไงพูดยังไงเขาก็ไม่คิดอย่างนี้มีไหม
มีค่ะ
เหมือนเด็กไหมคะ
เหมือนค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันไหม ว่าเขาก็ต้องการสิ่งที่ปรากฏโดยที่ว่า เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเขาติดข้องแล้ว เหมือนเราแค่ลืมตาติดข้องเรายังไม่รู้เลย ฉันใดก็เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยตรง ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ชายหญิงเทพมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานหรืออะไร ธรรมะเป็นธรรมะ พอจะเข้าใจขึ้นนะคะ แท้ที่จริงก็คือเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึกหกโลก
ขอบคุณค่ะ
เริ่มเข้าใจถูกต้องนะคะ ธรรมะเปลี่ยนไม่ได้ เราเรียกว่าเด็ก เรียกว่าผู้ใหญ่ เรียกว่าอะไรก็ตามแต่ เห็นเป็นเห็น ได้ยินเป็นได้ยิน
กาม กามในที่นี้นะคะ ความละเอียดเนี่ยนะคะ มีตั้งแต่ สี สีก็เป็นกาม เสียงก็เป็นกาม กลิ่นหอมๆเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะหอมหรือจะเหม็นก็ตาม ก็เป็นกาม กามคือสิ่งที่นำมาซึ่งความยินดีหรือว่าน่าใคร่น่ายินดี นอกจากรูปเสียงกลิ่นรสนี่นะคะ รสอร่อยรสดีๆทั้งหลายเนี่ย สัมผัสที่น่าพอใจก็เป็นกาม อย่างเด็กๆนี่นะคะ ถ้าเขาโดนสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ เขาก็โกรธ โกรธก็เป็นกิเลส ก็คือโทสะ กามก็คือกิเลส ใช่ไหมคะ กิเลสเนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงกามอย่างเดียว มีโทสะด้วย มีความไม่รู้ด้วย แล้วโดยรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยนะคะ มีอีกเยอะนะคะ เพราะโดยกลุ่มของกิเลสเนี่ยนะคะ ก็คือสภาพธรรมะละเอียดละเอียดนี่นะคะ แยกเป็นประเภทก็สิบอย่าง ความไม่ ความไม่รู้ ความสงสัย ความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเหล่านี้นะคะ อย่างเช่น ถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะ เราก็จะยึดถือว่าเป็นดอกกุหลาบ เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความยึดถือที่ผิดเหล่านี้นะคะ ก็เป็นกิเลสนะคะ เห็นนะคะ ยึดถือว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนที่เที่ยง หรือว่ามีตัวเราที่เที่ยงยั่งยืนไม่ตาย อย่างนี้ผิดไหมคะ คิดว่าผิดไหม คนเราเกิดแล้วต้องตาย แต่ก็จะมีคนที่คิดว่าเขาเนี่ยนะคะ เกิดมาเนี่ยชาติเดียวนะคะ ตายแล้วไม่เกิดอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องละเอียดที่ ที่ทางควรศึกษานะคะ ให้เข้าใจว่าไม่ได้เกิดแค่เพียงชาติเดียวนะคะ ถ้ายังมีกิเลสอยู่ ก็ต้องเกิดอีก ถ้าพูดถึงกิเลสนะคะ ก็ละเอียดมากนะคะ แล้วกิเลสก็เยอะ จึงเป็นสิ่งที่ควรจะละนะคะ กิเลสตัวใหญ่ๆเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นได้นะคะ ความพอใจเนี่ยหลากหลายมากเลย พอใจในรูปเสียงกลิ่นนะคะ รสสัมผัสเหล่านี้ แล้วไม่ว่าจะกล่าวถึงโดยนัยยะไหนเนี่ยนะคะ ก็ไม่พ้นสีที่น่าพอใจ เสียงที่น่าพอใจ หรือสัมผัสที่น่าพอใจ จึงใช้คำว่ากามนะคะ
ขณะนี้มีเห็น ฟังเรื่องเห็น เข้าใจเรื่องเห็น แต่ยังไม่ ถึงเฉพาะ ที่จะรู้เห็นที่กำลังเห็น โดยไม่ใช่เรานะคะ แต่เพราะสติและปัญญา ที่เป็นปัจจัยที่จะให้ถึงเฉพาะโดยความเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ ขณะนี้มีแข็งไหมคะ เหมือนก่อนฟังธรรมะไหม แข็งเป็นแข็งเปลี่ยนแข็งไม่ได้ค่ะ แสนโกฏิกัปเกิดขึ้นเป็นแข็งก็ต้องเป็นแข็ง อีกข้างหน้านานเท่าไหร่เปลี่ยนแข็งไม่ได้ ที่ ไม่รู้มาก่อนนะคะ ว่าแข็งเนี่ยเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง สิ่งที่มีจริงแค่แข็งนะคะ แต่ก็มีความพอใจติดข้องละ ชอบอาหารกรอบๆไหมคะ เห็นไหมคะ ติดไปหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแม้แต่สิ่งที่แข็งนะคะ ก็ชอบ ฟันต้องแข็งแรงไหมคะ เห็นไหมคะ ความติดข้องเนี่ยมากมายในทุกอย่างโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นก่อนฟังธรรมะแข็งก็เป็นแข็ง ฟังธรรมะและแข็งก็เป็นแข็ง ความต่างคือก่อนแข็งไม่เคยสนใจ ที่จะเข้าใจว่าแข็งไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่เป็นแข็ง แข็งไม่ใช่โต๊ะ แข็งไม่ใช่เก้าอี้ แข็งไม่ใช่ช้อน แข็งไม่ใช่ส้อม ถ้าธาตุแข็งไม่มี จะมีช้อนส้อมโต๊ะเก้าอี้ไหม เพราะฉะนั้นในขณะนั้นนะคะ สิ่งที่มีจริงๆเนี่ย ธรรมะที่มีจริงเกิดแล้วเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อีกคำหนึ่งคือปรมัตถธรรม เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ปรมัตถธรรม ปรมะในภาษาบาลีคนไทยใช้เป็นบรม เพราะเราใช้บอแทนปอนะคะ แล้วภาษาบาลีออกเสียงทุกคำ ปรมะเราก็รวมเลยเป็นบรม เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรม ธรรมะแต่ละหนึ่งนะคะ มีลักษณะเฉพาะของตนของตน ที่เราจะกล่าวถึงธรรมะนั้นได้ ก็เพราะลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้น ก็ต้องกล่าวคืออัตถะความหมายความจริงของสภาพธรรมะนั้น ก็คือลักษณะของธรรมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นที่เป็นธรรมะมีจริงเนี่ยต้องมีลักษณะลักษณะเฉพาะของตนของตน หวานมีจริงใช่ไหมคะ เป็นอื่นไม่ได้ เป็นปรมัตถธรรม เราใช้คำนี้เพื่อส่องถึงสภาพธรรมะที่มีจริงซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นธรรมะ
ความพอใจเห็นไหมครับ เห็นแล้วก็พอใจ แสดงว่าความพอใจนั้นมีจริงๆ ขณะที่เห็นกับขณะที่พอใจเนี่ย ขณะเดียวกันหรือเปล่า ขณะเดียวกันไหมครับ หรือว่าเห็นแล้วก็ พร้อมกับพอใจเลย หรือว่าเห็นแล้วหลังเห็นแล้วจึงพอใจ ครับ ดังนั้นธรรมะเห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่ละเอียดคือเดี๋ยวนี้เอง แต่ทรงแสดงธรรมะการเกิดขึ้นเป็นไปของธรรมะเนี่ยอย่างรวดเร็ว เห็นกับได้ยินเนี่ยพร้อมกันไหมครับ ไม่ เป็นคนละขณะกัน แต่ทรงแสดงตามความเป็นจริง ว่าจิตคือธาตุรู้ ธรรมะที่เป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์ ต้องเกิดทีละขณะทีละขณะเท่านั้น ดังนั้นขณะเห็นขณะหนึ่ง ขณะที่พอใจขณะหนึ่ง ขณะที่ได้ยินขณะหนึ่ง ขณะที่พอใจในเสียงก็อีกขณะหนึ่ง ความจริงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าไม่ฟังอย่างนี้ไม่สามารถจะรู้ความจริงอย่างนี้ได้ แต่ก็ยังเป็นเรา เพราะอะไรครับ เพราะยังไม่มีปัญญาถึงระดับที่จะรู้ว่าไม่ใช่เรา ฟังครั้งเดียวจะรู้ทันทีเลยไหมครับ ว่าไม่ใช่เรา ไม่ได้ ฟังแล้วฟังอีกจนอะไรครับ เพราะธรรมะเขาก็ต้องมีการปรุงแต่งของธรรมะ ความรู้ขณะนี้เกิดก่อนฟังก่อนที่จะเข้ามาในห้องไม่ได้ฟังอย่างนี้ ไม่ได้เข้าใจอย่างนี้แน่นอน แต่ฟังแล้วความเข้าใจเริ่มเกิดขึ้นแสดงว่ามีปัจจัยปรุงแต่งให้ได้ยินเสียง แล้วสามารถจะได้ยินและพิจารณาในสิ่งที่ได้ยินจนเป็นความเข้าใจ นั้นความเป็นไปของธรรมะนะครับ เป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมะแล้ว เกิดแล้วดับแล้ว จนกว่าจะรู้แล้วก็มั่นคง กิเลสเนี่ยครับ มีจริงเป็นธรรมะ แล้วก็ เป็นธรรมะที่เศร้าหมองด้วย ใช่ไหมครับ ขณะที่พอใจ ขณะที่ขุ่นเคืองใจ นะครับ เกิดแล้วมีแล้ว ท่านอาจารย์ครับ กล่าวถึงปัญญาที่รู้ความจริงอย่างนี้จะดับกิเลสยังไงครับ ท่านอาจารย์ เพราะว่ากิเลสเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็เดือดร้อนนะครับ ต้องขวนขวายแสวงหาหรือว่าประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจก็เดือดร้อน ไม่พอใจจะดับกิเลสเหล่านี้ด้วยความรู้ความจริงอย่างนี้ยังไงครับ
ค่ะ คุณวิชัยพูดถึงความโกรธใช่ไหมคะ ทุกคนรู้จักใช่ไหมคะ จะดับยังไงใช่ไหม ค่ะ พอโกรธเกิดเป็นเรา แล้วจะดับยังไง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะได้ฟังมากี่ครั้งก็ตามแต่ แต่ถ้ายังไม่มั่นคงเป็นสัจจญาณคือจริงแน่นอนว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ว่าความเป็นเราจะหมดไปนะคะ เพียงขั้นคิดเพียงขั้นฟัง นั่นเป็นแต่เพียงการที่เริ่มจะอบรมให้ปัญญาเพิ่มขึ้นจนกระทั่งสามารถใช้คำว่าแทงตลอดความจริงของธรรมะซึ่งกำลังเกิดดับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่รู้ความจริงอย่างนี้นะคะ ไม่มีทางที่จะดับกิเลสได้ เพราะกิเลสเกิดและดับเป็นธรรมดา แต่ไม่มีความรู้ กิเลสเกิดแล้วก็ดับไป กิเลสเกิดแล้วก็ดับไป แต่ไม่รู้ว่าขณะนั้นน่ะไม่ใช่เรา พอกิเลสเกิด พอโกรธเกิดนะคะ บางคนอาจจะไม่อยากโกรธ ก็โกรธแล้ว นะคะ เป็นกิเลสแล้วนะคะ ยังอยากไม่โกรธก็เป็นกิเลสอีก น่าจะรอดไหมคะ เต็มไปด้วยกิเลสทั้งวัน ไม่อยากก็เป็นกิเลส อยากก็เป็นกิเลส เพราะไม่เข้าใจความจริงของสภาพธรรมะ และมีใครบ้างคะที่เวลาโกรธเกิดขึ้นนะคะ รู้เลยว่าเป็นธรรมะอย่างหนึ่งไม่ใช่เรา ต้องในขณะที่ความโกรธกำลังปรากฏ เหมือนกับเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะ ก็เข้าใจได้จริงๆว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นปัญญาจึงต้องมีสามระดับขั้นนะคะ ขั้นต้นก็คือปริยัติ ความรอบรู้ในธรรมะที่ได้ฟัง ทีละคำ ถ้าคำนี้ยังไม่เข้าใจจริงๆนะคะ ก็คลาดเคลื่อนหลงผิดได้ เช่นคำถามเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นการทดสอบที่ดีมาก เพราะเหตุว่าเมื่อฟังแล้วยังข้องใจ ก็แสดงว่ายังไม่มั่นคง ว่าธรรมะเป็นธรรมะ เห็นเป็นเห็น ไม่ต้องเรียกว่าเด็กผู้ใหญ่ชายหญิงเทวดามนุษย์ สัตว์เดรัจฉานใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ เห็นเป็นเห็น เมื่อเห็นแล้วไม่รู้ว่าเห็น ไม่ใช่เรา เป็นธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นเห็นแล้วดับไป ถ้าไม่รู้อย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่เทวดาหรือใครก็ตามแต่ ก็ไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ เพราะฉะนั้นการที่จะดับกิเลสได้ ไม่ใช่ดับกิเลสได้หมดทันทีนะคะ แต่กิเลสมากเหลือเกิน และมาจากไหน มาจากความไม่รู้และการยึดถือธรรมะว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องมีปัญญาที่จะเข้าใจถูกต้องว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อยจากการฟังจนมั่นคงจริงๆนะคะ เป็นสัจจญาณ เมื่อเป็นสัจจญาณแล้วก็เข้าใจถูกต้องว่าเดี๋ยวนี้ที่กำลังเห็นเนี่ยสามารถจะรู้ความจริงได้ไหม เมื่อปัญญาได้อบรมแล้ว เพิ่มขึ้น ได้ไหมคะ นี่คือความมั่นคงต่อไปอีก คือความมั่นคงเนี่ยไม่ใช่มั่นคงเพียงแค่ฟังแล้วก็มั่นคงนะคะ แต่มั่นคงจนกระทั่งว่าเดี๋ยวนี้กำลังเห็น ถ้าปัญญาไม่สามารถที่จะเจริญขึ้นจนกระทั่งจะดับกิเลสได้ ก็ไม่มีพระอรหันต์ แต่เพราะเหตุว่าสิ่งนี้ที่กำลังมีนี่แหละนะคะ เมื่อได้เริ่มเข้าใจถูกต้องว่าไม่ใช่เราเลย ค่อยๆฟังเข้าใจทีละเล็กทีละน้อย แม้ว่าเข้าใจเลย คิดว่าปฏิบัติเนี่ยคือธรรมนะคะ แต่ว่าขณะนี้มีเห็น ฟังเรื่องเห็น เข้าใจเรื่องเห็น แต่ยังไม่ถึงเฉพาะที่จะรู้เห็นที่กำลังเห็น โดยไม่ใช่เรานะคะ แต่เพราะสติและปัญญา ที่เป็นปัจจัยที่จะให้ถึงเฉพาะโดยความเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ ขณะนี้มีแข็งไหมคะ เหมือนก่อนฟังธรรมะไหม แข็งเป็นแข็งเปลี่ยนแข็งไม่ได้ค่ะ แสนโกฏิกัปเกิดขึ้นเป็นแข็งก็ต้องเป็นแข็ง อีกข้างหน้านานเท่าไหร่เปลี่ยนแข็งไม่ได้ ที่ ไม่รู้มาก่อนนะคะ ว่าแข็งเนี่ยเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง สิ่งที่มีจริงแค่แข็งนะคะ แต่ก็มีความพอใจติดข้องละ ชอบอาหารกรอบๆไหมคะ เห็นไหมคะ ติดไปหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแม้แต่สิ่งที่แข็งนะคะ ก็ชอบ ฟันต้องแข็งแรงไหมคะ เห็นไหมคะ ความติดข้องเนี่ยมากมายในทุกอย่างโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นก่อนฟังธรรมะแข็งก็เป็นแข็ง ฟังธรรมะและแข็งก็เป็นแข็ง ความต่างคือก่อนแข็งไม่เคยสนใจ ที่จะเข้าใจว่าแข็งไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่เป็นแข็ง แข็งไม่ใช่โต๊ะ แข็งไม่ใช่เก้าอี้ แข็งไม่ใช่ช้อน แข็งไม่ใช่ส้อม ถ้าธาตุแข็งไม่มี จะมีช้อนส้อมโต๊ะเก้าอี้ไหม เพราะฉะนั้นในขณะนั้นนะคะ สิ่งที่มีจริงๆเนี่ย ธรรมะที่มีจริงเกิดแล้วเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อีกคำหนึ่งคือปรมัตถธรรม เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ปรมัตถธรรม ปรมะในภาษาบาลีคนไทยใช้เป็นบรม เพราะเราใช้บอแทนปอนะคะ แล้วภาษาบาลีออกเสียงทุกคำ ปรมะเราก็รวมเลยเป็นบรม เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรม ธรรมะแต่ละหนึ่งนะคะ มีลักษณะเฉพาะของตนของตน ที่เราจะกล่าวถึงธรรมะนั้นได้ ก็เพราะลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้น ก็ต้องกล่าวคืออัตถะความหมายความจริงของสภาพธรรมะนั้น ก็คือลักษณะของธรรมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นที่เป็นธรรมะมีจริงเนี่ยต้องมีลักษณะลักษณะเฉพาะของตนของตน หวานมีจริงใช่ไหมคะ เป็นอื่นไม่ได้ เป็นปรมัตถธรรม เราใช้คำนี้เพื่อส่องถึงสภาพธรรมะที่มีจริงซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมด เป็นปรมัตถธรรม ลึกซึ้งไหมคะ ยากไหม ละเอียดไหม ในภาษาไทย ภาษาบาลีก็ใช้คำว่าอภิธรรมะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจนะคะ บางคนบอกว่า เขาจะฟังธรรมะ แต่เขาไม่เรียนพระอภิธรรม พูดได้ยังไง พูดได้เพราะไม่รู้ว่าธรรมะทั้งหมดเป็นปรมัตถธรรมและเป็นอภิธรรม ถ้าเข้าใจลึกซึ้งขึ้นนะคะ ก็จะรู้ว่าลึกซึ้งยิ่งกว่าที่คิด มากสักแค่ไหน มิฉะนั้นคงไม่ต้องฟังแล้วกี่ชาติ ฟังมากเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องคำนึงถึงนะคะ จนกว่าจะรู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ อายุประมาณ สิบห้า ปีนะคะ เขาก็เข้าเว็บไซต์แล้วก็ฟังดูรายการธรรมะนะคะ ซึ่งพ่อแม่คิดว่าเขาคงเล่นเกม แต่ความจริงเขาเข้าไปอ่านแล้วก็ศึกษาธรรมะ เวลาพบกันก็ถามเขาว่าแล้วเมื่อไหร่จะเลิกฟัง เขาบอกว่าจนกว่าจะตรัสรู้ ถูกไหม ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่พอค่ะ ฟังเท่าไหร่ก็ไม่พอ รู้เท่านี้ก็ไม่พอ จนกว่าความจริงที่ได้ฟังว่าธรรมะเกิดแล้วดับ สามารถรู้จริงๆได้ ถ้าไม่รู้อย่างนั้นดับความยึดถือว่าเป็นเราไม่ได้เลยค่ะ เพราะเห็นการสืบต่อจนกระทั่งปรากฏเป็นนิมิตสันฐานรูปร่างต่างๆ ให้เป็นที่พอใจ ยึดมั่น เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เป็นเพชรนิลจินดา เป็นโคน เป็นอาหารรสต่างๆ เป็นดอกไม้ใบไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ติดข้อง เพราะไม่รู้ความจริงว่าจิตที่รู้สิ่งนั้นก็ดับ และสิ่งที่ปรากฏก็ดับ ไม่มีอะไรเหลือ ฟังอย่างนี้นะคะ หมดกิเลสไม่ได้ แต่ขอให้ฟังและเข้าใจ เพื่อที่จะได้สะสมความมั่นคง ซึ่งวันหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เห็นประโยชน์ของการที่เกิดมาแล้วเนี่ย ใครจะรู้ว่าจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ใครรู้บ้างคะ เด็กก็ตายได้ ผู้ใหญ่ก็ตายได้ คนแก่ก็ตายได้ แต่ใครจะตายเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ และจะตายที่ไหนรู้ไหม จะตายด้วยโรคอะไรรู้ไหม ก็ไม่รู้ทั้งนั้น แต่ต้องตายแน่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะจากโลกนี้ไปโดยไม่รู้ความจริง ซึ่งมีตั้งแต่เกิดจนตาย แล้วก็ก่อนจะจากไปนะคะ ก็มีโอกาสได้เข้าใจความจริง ซึ่งทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะ รูปร่างหน้าตาสวยงามยังไง เสื้อผ้าอาภรณ์ เอาไปไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างที่เกิดกับจิต แม้ดับแล้วก็สะสมสืบต่อ ทำให้เราใช้คำว่าอุปนิสยะ นิสยะหมายความถึงที่อาศัยนะคะ อุปะหมายความถึงที่มีกำลัง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกล่าวได้ตามการสะสมของแต่ละคน จนกระทั่งเป็นที่อาศัยที่มีกำลังว่าเขาเป็นคนขี้โกรธ เพราะเขาโกรธบ่อยๆ ถ้าเขาไม่โกรธบ่อยๆ เขาจะเป็นขี้โกรธไหม เห็นไหมคะ ทั้งหมดก็เป็นธรรมะทั้งนั้น ที่จะต้องค่อยๆเป็นไปนะคะ แต่ละหนึ่งขณะเนี่ยจนกระทั่งสามารถที่จะปรากฏให้เห็นได้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยค่ะ โลภก็มี โกรธก็มี มีหมดเลยนะคะ แล้วจะดับอะไรก่อน ต้องดับความเห็นผิดที่ยึดถือว่ามีเราก่อน เพราะมีเราจึงมีกิเลสมาก ยึดถือมาก ต้องการมากเพื่อใครคะ ก็เพื่อเรา แต่ถ้ารู้ว่าไม่มีเรา แต่มีธรรมะ ฝ่ายดีก็มี ฝ่ายไม่ดีก็มี เพราะฉะนั้นถ้ามีความเห็นถูกต้องว่าไม่ใช่เรานะคะ และก็เป็นสิ่งซึ่งต้องเกิดตามเหตุตามปัจจัย จะสะสมอะไร เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนดีขึ้น โดยไม่รู้เลยนะคะว่าดีเพราะรู้ความจริง ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าโลกจะเป็นยังไง ประเทศไหนจะเป็นยังไง ผู้คนจะเป็นยังไงนะคะ เป็นธรรมะทั้งหมด ใครจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรๆไม่ได้เลย แต่ถ้านะคะมีความเข้าใจถูกต้องขึ้น ความดีเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่จะแก้ทุกอย่าง ที่เลวร้ายได้นะคะ ก็คือว่าให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เห็นชั่วเป็นดี แล้วก็ประพฤติชั่ว และคิดว่าไม่มีผล แต่ความจริงทั้งหมดเป็นธรรมะ ธรรมะที่เป็นเหตุเกิดแล้ว ต้องเป็นปัจจัยให้เกิดธรรมะที่เป็นผลของเหตุนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ละเอียดมากนะคะ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความละเอียด ของธรรมะที่เป็นเหตุ คือกรรม และธรรมะที่เป็นผลคือวิบาก เนี่ยค่ะ แต่ละคำก็เป็นคำใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าเข้าใจความจริงก็แยกกันได้ กุศลเป็นเหตุ นะคะ ให้กระทำกรรมที่สำเร็จ นะคะ เมื่อทำกรรมนั้นแล้ว มีหรือซึ่งเหตุมีแล้วผลจะไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุมีผลต้องมี แต่ผลคืออะไรก็ไม่รู้อีก ใช่ไหมคะ ผลคือเกิด เลือกไม่ได้ ไม่มีใครอยากเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ใช่ไหมคะ ไม่มีใครอยากเกิดในนรก ไม่มีใครอยากเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย อยากเกิดเป็นอะไรคะ ค่ะ เป็นเทวดา ค่ะ เพลินเลย เพลินเลยนะคะ แต่ว่า ทุกชั้นของภพภูมิที่เป็นภูมิที่ดีคือสุคติ มีศาลาสุธรรมา ที่จะได้ฟังพระธรรม ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าทำดีสนใจธรรมะ ก็รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นเทวดาตลอดไปได้ไหม ก็ไม่ได้ หมดผลของกรรมที่ทำให้เป็น สิ่งนั้นๆ คนนั้นๆ ภูมินั้นๆ ก็ต้องกลับ มาสู่ความเป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความติดข้อง ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ มากขึ้นมากขึ้นทุกชาติ เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการได้เข้าใจธรรมะไม่เสียประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้น ไม่มีความเสียหายใดๆค่ะ เพราะว่าเป็นความจริง และเมื่อเป็นความจริงคือปัญญานะคะ ปัญญาเห็นถูกต้อง ดีเป็นดี ชั่วเป็นชั่ว เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วปัญญานั่นเองนะคะ ก็จะรู้ว่าควรจะอบรมเจริญสิ่งใดให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญญาแล้วนะคะ ความดีทั้งหลายก็เจริญขึ้น ความไม่ดีทั้งหลายก็ลดน้อยลง จนไม่เหลือได้ ถึงความเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าไม่รู้อย่างนี้นะคะ และไปคิดว่าจะเป็นพระอรหันต์ได้ โดยไม่ได้เข้าใจความจริงอย่างนี้ถูกไหม เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเหตุกับผลต้องตรงกัน